Hello สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ คุณครูชื่อคุณครูแป้งนภาวรรณสมานมิตรนะคะ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ เด็กๆคะ วันนี้คุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอให้เด็กๆติดตามชมกันนะคะ ไปดูกันดีกว่า ไปกันเลย
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง article นะคะ a หรือ an นะคะ หรือคำนำหน้านามนะคะเด็กๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าคำนำหน้านาม a กับ an ใช้อย่างไรนะคะ a หรือ an เป็นคำคุณศัพท์นะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า adjective นะคะ ชนิดหนึ่งใช้หน้านามเอกพจน์ เพื่อแสดงจำนวนและบอกลักษณะความชี้เฉพาะนะคะ ต่อไปค่ะ หมายเหตุ เอกพจน์ มีจำนวนหนึ่งเท่านั้น พหูพจน์ มีจำนวนมากกว่าหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หนึ่ง เราใช้อะเมื่อนำหน้านามเอกพจน์ที่นับได้ มีจำนวนหนึ่งที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ขึ้นต้นด้วยอักษรที่เป็นพยัญชนะนะคะ ตัวอย่างเช่น a book หนังสือหนึ่งเล่ม a pen ปากกาหนึ่งด้าม ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ เราใช้ an เมื่อนำหน้านามเอกพจน์ที่นับได้ มีจำนวนหนึ่งที่ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง และขึ้นต้นด้วยอักษรที่เป็นสระ A E I O U นะคะ ตัวอย่างเช่น an apple แอปเปิ้ลหนึ่งผล an umbrella ร่มหนึ่งคัน ต่อไปมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ การใช้ an นะคะเด็กๆ an apple ก็คือ แอปเปิลหนึ่งผล an egg ไข่หนึ่งฟอง an ice cream ไอศครีมหนึ่งแท่ง an ox วัวหนึ่งตัว an umbrella ร่มหนึ่งคันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อควรจำนะคะ บางครั้งอาจมีคำคุณศัพท์ หรือ adjective นะคะนำหน้านาม การเลือกใช้ a หรือ an ให้ดูที่คำจะตามหลัง แล้วใช้กฎเกณฑ์เหมือนเดิมนะคะ เช่น an orange book สมุดสีส้มหนึ่งเล่ม เราใช้ an เพราะว่า orange ขึ้นต้นด้วยตัว O ตัว O คือสระในภาษาอังกฤษนะคะคำว่า book นะคะ อยู่หลังคำว่า orange เราจะสังเกตที่คำว่า orange นะคะ เราจึงใช้ an orange book นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ a gray eraser ยางลบสีเทาหนึ่งก้อน ใช้ a เพราะว่าคำว่า gray นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว G ตัว G เป็นพยัญชนะนะคะคำว่า eraser นะคะ ตามหลังคำว่า gray นะคะ เราจะสังเกตที่คำว่า gray นะคะ เราจึงใช้ a gray eraser นะคะ วันนี้คุณครูแป้งมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ลองฝึกทำกันนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะคำสั่งคือ จงเติม a หรือ an หน้าคำที่กำหนดให้ เด็กๆ คะ เด็กๆ ช่วยกันตอบคุณครูแป้งนะคะ เด็กๆ ดูจากข้อที่หนึ่ง เด็กๆ สามารถที่จะสังเกตได้จากพยัญชนะตัวแรกใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่ง พยัญชนะตัวแรกขึ้นต้นด้วยตัว O ตัว O เป็นพยัญชนะหรือเป็นสระคะ เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆที่ตอบคุณครูแป้งได้นะคะ ตัว O เป็นสระในภาษาอังกฤษ ขึ้นต้นด้วยสระเด็กๆจะเติม a หรือเติม an คะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใครเติม a คะ ใครเติม an คะ อ่า เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง เติม an ค่ะ เย้ ปรบมือให้เด็กๆที่ตอบถูกนะคะ ข้อที่หนึ่ง ตอบ an orange นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง คำศัพท์คือคำว่า dog นะคะ ขึ้นต้นด้วยสระหรือพยัญชนะคะ เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ อ่า ตัว D เป็นพยัญชนะในภาษาอังกฤษ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ ข้อที่สอง จะเติม a หรือเติม an คะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใครตอบ a คะ เด็กๆคนไหนตอบ an คะ เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ เติม a ค่ะ ปรบมือให้เด็กๆที่ตอบถูกนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม คำศัพท์ของเราคือ eraser นะคะ ขึ้นต้น พยัญชนะคือตัว e ตัว e เด็กๆคิดว่าเป็นสระหรือเป็นพยัญชนะคะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆได้คิดนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใครตอบว่าตัว e เป็นสระยกมือขึ้น ใครตอบว่า e เป็นพยัญชนะยกมือขึ้นค่ะ อ่า คำตอบที่ถูกต้องก็คือ e เป็นสระในภาษาอังกฤษ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อที่สามนี้จะเติม a หรือเติม an คะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะ เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่สามตอบ an ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆที่ตอบถูก ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ข้อที่สามคือ an eraser ค่ะ มาดูต่อไปค่ะ เด็กๆคะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ คำศัพท์ของเราคือคำว่า apple นะคะ ขึ้นต้นพยัญชนะคือตัว A เด็กๆคิดว่าตัว A เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะในภาษาอังกฤษคะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆได้ คิดอีกเช่นเคยค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใครตอบว่า A เป็นสระยกมือขึ้นค่ะ ใครตอบว่า A เป็นพยัญชนะยกมือขึ้นค่ะ เราไปเฉลยพร้อมๆกันนะคะ A เป็นสระในภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆที่ตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อที่สี่จะเติมอะหรือเติมแอนคะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่สี่ ใครตอบอะยกมือขึ้นค่ะ ใครตอบแอนยกมือขึ้นค่ะ เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่สี่ตอบ แอนค่ะ เย้ ปรบมือให้สำหรับเด็กๆที่ตอบถูกนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่สี่คือ an apple นะคะ เก่งมากๆเลย ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ คำศัพท์ของเราคือคำว่า book ขึ้นต้นพยัญชนะคือตัว B ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าตัว B เป็นสระหรือ เป็นพยัญชนะคะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เด็กๆคนไหนตอบว่า B เป็นสระยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนคิดว่า B เป็นพยัญชนะ ยกมือขึ้นค่ะ เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ B เป็นพยัญชนะในภาษาอังกฤษค่ะ เย้สำหรับเด็กๆที่ตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคิดว่า จะเติมอะหรือเติมแอนคะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่ห้าตอบว่า A book ค่ะ เย้ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ คนไหนที่ตอบถูก ต่อไปเรามาดูข้อที่หกกันนะคะ ข้อที่หก คำศัพท์ของเราคือคำว่า ox นะคะ ขึ้นต้นพยัญชนะด้วยตัว O เด็กๆคิดว่าตัว O เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะคะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เด็กๆคนไหนคิดว่าตัว O เป็นสระ ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนคิดว่าตัว O เป็นพยัญชนะ ยกมือขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ ตัว O เป็นสระค่ะ เย้ เก่งมากๆเลย คนไหนที่ตอบถูกนะคะ เด็กๆคิดว่าข้อที่หกนี้จะเติมอะหรือเติมแอนคะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่า เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หก ตอบ an ค่ะ เย้ ปรบมือให้สำหรับเด็กๆที่ตอบถูกนะคะ ข้อที่หกคือ an ox นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ เด็กๆมาดูข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด คำศัพท์ของเราคือคำว่า pencil นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว P เด็กๆคิดว่าตัว P เป็นสระหรือเป็นพยัญชนะคะ เด็กๆคนไหนคิดว่าตัว P เป็นสระยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆคนไหนคิดว่าตัว P เป็นพยัญชนะยกมือขึ้นค่ะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆคิดก่อนนะคะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ตัว P เป็นพยัญชนะค่ะ เย้สำหรับเด็กๆที่ตอบถูกเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อที่เจ็ดจะเติมอะหรือเติมแอนคะ คุณครูแป้งให้เวลาเด็กๆได้คิดอีกเช่นเคยค่ะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่เจ็ด ตอบ a pencil ค่ะ เย้ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับเด็กๆที่ตอบถูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเด็กๆแต่ละคนได้คะแนนหรือตอบถูกกันกี่ข้อบ้าง เด็กๆคนไหนตอบถูก เจ็ดข้อเลย ยกมือขึ้น อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆคนไหนตอบถูกหกข้อ ยกมือขึ้น อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ แต่ต้องฝึกฝนอีกนิดหน่อยนะคะ เด็กๆคนไหนตอบ ได้ห้าข้อคะ ยกมือขึ้นค่ะ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องฝึกฝนอีกนิดหน่อยค่ะ มีใครได้ต่ำกว่า เอ่อ ห้าข้อไหมคะ อ่า ไม่เป็นไรนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้ หากเด็กๆคนไหนที่ไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆสามารถทบทวน หรือการดูซ้ำนะคะ ในระบบ e-learning ของเรานะคะ เด็กๆคะ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ คุณครูแป้งมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะ เด็กๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดนะคะ และ นำมาฝึกทำนะคะ หากเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถที่จะถ่ายภาพส่งเข้ามานะคะ ในระบบ e-learning นะคะ ตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนดค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ คุณครูแป้งขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายของเด็กๆเอ่อแข็งแรงนะคะ แล้วไว้เจอกันอีกทีในชั่วโมงหน้านะคะ See you next time ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย